สวัสดีครับผม บรรยากาศในสวนไม้ของน้องชายนะครับ มาดูแลปิดเปิดน้ำให้ ก็จะมาเปิดประมาณ 10 โมงเช้า เปิดไว้ 4 ชั่วโมงแล้วก็มาปิด ประมาณบ่าย 2ก็จะเปิดไว้ 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในสวนนะครับ ไม่ต้องรดนะครับ ใช้สปริงเกอร์ฉีดเอา อันนี้ก็เป็นกล้าไม้ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านโน้น ต่อสายมาแบบนี้นะครับ ให้ทั่ว ทั้งสวนเลย รดได้ทุกต้น อันนี้ก็ เจาะอยู่ตรงนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านโน้น อันนี้ น้ำไม่ไหล ปรับได้นะครับ เอาแค่มันหยดๆก็พอ เพราะว่าเราเปิดไว้นาน ครับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้จัก <laughs> ก็มีหลากหลายพันไม้นะครับนี่ อันนี้ก็ ต้นพะยูง กำลัง งามเลยนะครับไม้พะยูง อันนี้ก็ไม้พะยอม เขาเรียกไม้พะยอมเนาะ ดอกจะหอมมาก ส่วนมากจะเป็นไม้พะยูงกับไม้พะยอม อันนี้น่าจะเป็นประดู่ อันนี้ก็ ไม้พยอม ที่เขาร้อง พยอมบ้านนานั่นแหละ อุตส่าห์ถนอมพยอมบ้านนา ห่วงดังแก้วตา แก้วใจไม่กล้าแตะต้อง นี่แหละ <laughs> อันนี้ต้นยางนา นี่ก็ยางนา ต้นกล้าเล็กๆอย่างนี้ก็มี แผงโซลาร์เซลล์ มันก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ไฟแรงเนาะ ดูดฉีดได้ทั้งสวนเลย บางวันก็มาไล่แต่วัว วัวเข้าเต็ม มันจะมีลวดหนามแต่มัน ดันลวดหนามขาดหมด มันจะมีลวดกั้นเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อ สายไฟเอาไว้ แต่เอาไม่อยู่ มันดันขาดหมด จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ